ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปบ้าน น้องลัดดานะคะ ได้ยินแม่น้องณดาบอกว่าน้องณดา หยิบลอตเตอรี่นะคะแล้วก็ก็เด็กน้อยข้างบ้านนะคะ เพิ่นให้ซี่ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ เด็กน้อยสองคนสองคนซี่พร้อมกันนะคะ อีกคนหนึ่งซี่ลอตเตอรี่อีกคนหนึ่งซี่เลขยุกกระดาษนะคะ เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ จะเป็นตัวใดนะคะ เข้าไปฟังนำกันในโค้งสุดท้ายน้องณดาในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้านะคะ ไปชมนำกันเลยค่ะ น้องเด็กน้อยสองคนซี่เลขตัวเดียวกัน
แม่นจ้ะผู้หนึงเครียดอยู่คนละฝั่งที่ผู้หนึงอยู่ฝั่งนี้ผู้หนึงอยู่ฝั่งนี่
แม่น้องระดาถามว่าเด็กน้อยสองคนนี่บอกรู้ว่าเลขสิออกตัวใด
แม่นคำออกมาเนี่ยสิพาไปโลตัสเลยหนูว่ะสิผู้นี้ก็บอกผู้นี้อยากกินเค้กผู้นี้อยากไปโลตัส
อ่า
หันมาผู้นี้เขียนมาแล้วผู้นี้สี่ซื้อลอตเตอรี่มา
ผู้นี้ซี่ลอตเตอรี่ผู้นี้เขียนให้อ๋อเป็นเลขตัวเดียวกัน
แม่นจ้ะ แม่นแต่สักแต่กลับกันซื่อๆ
กลับกันซื่อๆป้าแปลกอยู่ด้วยเนาะ
แม่นจ้ะ อันก็เลยมันก็ยังมาย่ำเด้ถ้าถือมานะถ้าออกมาจริงๆนะไปไปโลตัสเลยนะมันวะ
<laughs> มันท่วง
คือถึงศูนย์สองอะไรไปโลตัสนะนะแม่ปงแม่ป่าก็เลยพาไปโลตัสหมดแล้ว
อืมบ่พาไปก็ให้อืม <laughs> ถูกเขาท่วงเด้เขาจำได้เด็กน้อยเนาะ
เออ จำได้เนี่ย
แม่น้องระดาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
เอ่อนนทิยาก็อยากมาตามน้องระดาใกล้มือมาโค้งสุดท้ายน้องระดาเพิ่น อ่า เพิ่นบอกแม่อีหยังบ่ค่ะเพิ่มตัวเลขบ่
เพิ่มเป็นลอตเตอรี่จ้ะเพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัวเลข
บอกเพิ่นไปเอาลอตเตอรี่มาแต่ไส
อันไปขายขนมแล้วบ่ได้เห็นก็เจ้ามาขายมั้งจ้ะ
บ่ค่ะ
จ้ะเพิ่นเลยให้อยากได้
เอา
ให้ให้ให้คืออันให้อยากได้ซี่เอาหั่นแหละซี่ซี่คือซี่ขนมนี่แหละ
บ่ เออ
ให้ให้จนว่าโอ้ยแม่บ่มีเงินซื้อดอกเลยว่ะ
บ่บ่เอาให้ก็บ่ยอม
แม่นจ้ะ
อืม
ให้อยากได้อยากได้
บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้
มันเพิ่นได้แล้วมันก็แล้วก็เงียบ
ก็เศร้าให้
เอามาใส่กระเป๋าแล้วก็ไปเล่นต่อ
อืมเอาใบเดียวบ่
ไม่เดียวจ้ะ
อ้าว เป็นเป็นเลขตัวใด
เลขยังล่ะหกยังก็เก้ายังก็เก้าแปดป่ะจ้ะ
มันลอตเตอรี่ใบนี้ป่ะ
แม่นจ้ะ
มันเป็นศูนย์เก้าแปดป่ะ
นี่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 จ้ะ
เอ่อ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนมันก็คอมเมนต์มาว่าอยากขอเบิ่งลอตเตอรี่น้องระดาที่ยิบมื้อนั้นมันเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดน่ะนะเพิ่นอยากเบิ่งเพื่อมันออกสามตัวหน้าสามตัวหลังไทยเพิ่นเบิ่งนำเนี่ยเนาะ
อ๋อ จ้ะ จ้ะ
เอ่อครั้งแรกเขายิบสองใบนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ที่ว่ายิบลอตเตอรี่ นี่เด้อค่ะเด้อครั้งแรกยิบนี่นะคะตั้งแต่คลิปแรกนะคะเดี๋ยวนนทิยาแต่ท้ายเอียงๆมาทางนี้กัน นะคะ นะคะคลิปแรกเขา เขายิบลอตเตอรี่กับเขาบอกเป็นตัวเดียวกันนะคะเขาบอกเก้าเจ็ดเขาก็ไปยิบลอตเตอรี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะคะแต่ว่าล่าสุดเอ่อน้องเขาให้ลอตเตอรี่นี่จักมือแล้วแม่
เมื่อวันก่อนนี่นะจ๊ะ
มั่งมือสองมือเนี่ยบ่อ่าให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำแน่ อันนี้ใบล่าสุดนะคะ
ใบล่าสุดให้ให้คักให้แน่
ใบล่าสุดบ่ซื้อให้กับบ่ยอมนะคะนะคะเป็นหนึ่งสองหนึ่งสี่สองศูนย์เก้าแปดนะคะ นะคะ เขายิบใบเดียวบ่บ่บ่ซื้อให้กับบ่ยอมนะคะ ก็ต้องเอาให้เขานะคะ นะคะภาพกันนะคะ หนึ่งสี่สอง ศูนย์เก้าแปดแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวนนทิยาจะเลี่ยงให้เห็นทั้งสามใบนะคะ จะได้ จะได้แคปง่ายๆ
เดี๋ยวเวลาเข้าทางมันจะออกตัวได้เราก็สี่ใส่ตัวนี้
บ่ อ๋อถามว่าเลขสิออกตัวใดสี่ใส่
แมนสามใบจะออกตัวได้เราก็สี่ใส่ตัวนี้
สี่ใส่สี่ใส่ตัวเก้าแปดเอา ทางว่าเถอะวันนี้เอาพี่น้องเอา นะคะ น้องระดาเพิ่นหยิบลอตเตอรี่นะคะ มี คลิปแรกเพิ่นหยิบเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะอันนี้คลิปสุดท้ายเพิ่นบอกเพิ่นหยิบเก้าแปดนะคะศูนย์เก้าแปดแล้วแม่เพิ่นถามว่าทั้งหมดนี่เลขสิออกตัวใดเพิ่นก็ไปซี่ใส่เก้าแปดมันบ่ค่ะ
จ้ะ
นะคะ กับว่าแน่แน่เนาะ นะคะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อเพราะว่านนทิยากับทายทำให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดนี้ได้สามใบนี่แมันบ่ค่ะลอตเตอรี่
แม่นจ้ะไม่ใช่นี่แหละ
บ่ซื้ออีกแล้ว
อ๋อมีอันมียังเหรอมีสองเจ็ดอยู่
สองเกตมาแตาใส
อยากตามมันซื้อละจ้ะ นี่นี่
อ๋อสองเกตใบหนึ่ง
แม่นจ้ะอยากตามมันซื้อนี่แหละนี่นี่
เอามาเลี้ยงน้ำกันนะ
สองเจ็ดนี่อยากตามมันซื้อ
ได้ยินข่าวว่า
อืม
มี
อืม
คนบ้านนี้เพิ่นซื้อเลขน้องระดาสองเกตงวดที่ผ่านมาถือรางวัลที่สี่บ่
อืม อืม จ้ะ
เท่ากับว่า เอฟ ซี นี่ถือรางวัลที่สี่สองสองท่านนะคะงวดที่ผ่านมาซื้อเลขตัวท้ายสองเกตนะคะลอตเตอรี่แล้วเพิ่นไปดันถือรางวัลที่สี่สองคนนะคะ
จ้ะ
แล้วเพิ่นกะเอาเงินมาให้น้องณดานะคะ นะคะ สรุปแล้วแม่น้องณดาซื้อลอตเตอรี่ ลูกยิบให้สามใบ อันสองเกตนี่แม่ยิบเองบ่
แม่หยิบเองแม่
แม่ยิบเองใบหนึ่งนะคะ
แม่อยากตาม จ้ะ
นะคะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อก็บ่รู้ว่าจะเป็นรางวัลใดนะคะ เขา เขาอยากได้เขาให้เอานะคะ บ่บ่ซื้อให้ก็ให้อย่างเดียวนะคะ มิตาลองให้อย่างเดียวก็คือ หนึ่งสี่สองศูนย์เก้าแปดนะคะ
กูจะเอากูจะเอา
นะคะน้องระดายิบสามใบมีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกับ เก้าแปดนะคะ แต่ว่าสองเจ็ดนะแม่เป็นคนยิบเองนะคะ นะคะนนทิยาไทยให้เบิ่งเพื่อว่าบางคนเพิ่นอยากรู้ว่าสามตัวหน้าคือตัวใดนะคะสามตัวท้ายคือเลขอันใดนะคะ นะคะจดหน้าเทียบหน้าจอไว้นะคะ เพื่อไปหาซื้อลอตเตอรี่ท่านนะคะ บางแผงอาจจะมีนะคะสามตัวหน้าสามตัวท้ายนะคะเท่ากับบ่รู้ว่าน้องเขาอยากได้เพื่อมันเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมานี่ เอฟ ซี เพิ่นกระถืออยู่สองท่านนะคะ เลขท้ายสองเกตไปตรงรางวัลที่สี่นะคะ ซื้อเลขสองโตคนมันมีดวงไปตรงหกโตรางวัลที่สี่นะคะเพิ่นก็โชคดีไปนะคะ วันนี้เขาก็มาลองมาลุ้นนำกันว่าจะเป็นรางวัลที่เท่าใดนะคะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เดี๋ยวจะถามแม่น้องระดาอีกนะคะ แม่น้องระดาฝันดีบ่ค่ะ
อืมบ่ฝันเลยจ้ะ
เงียบเลยมันบ่บ่ฝัน
จ้ะบ่ฝันเลย
อืม ใกล้มือมาบ่ฝัน แต่ว่าตามหลายๆงวดที่เคยถือมานั่นใกล้มือมาเลขถือ กับบ่ฝันเป็นแบบนี้บ่
บ่แต่บ่ส่วนมากบ่ค่อยฝันแต่ฝันก็ฝันตื้อเดียวแล้วก็แล้ว
อืมฝันทีเดียวแล้วเลย
จ้ะ
ที่ว่าฝันว่าผู้เฒ่าเอาเลขเขียนใส่กระดาษให้ที่ว่าเอาเงินมาให้พ่อไป ไปเบิ่งแล้วบัดบ่เป็นเงินบัดเป็นกระดาษที่เป็นเลขเก้าเจ็ดนั่นแล้วก็บ่ฝันเห็นเพิ่นอีกเลยมันบ่
จ้ะก็บ่ฝันเลย
เพิ่นก็บ่มาเข้าฝันอีกเลย แปลกแน่นอนใกล้มือมากอะเงียบมีแต่ ที่เปลี่ยนแปลงกับมีแต่ลูกให้ลอตเตอรี่เนาะน้องระดาอยากได้ลอตเตอรี่
แม่นจ้ะ
ให้บ่เศร้าก็จนได้ซื้อให้เนาะ
จนได้ซื้อให้หมดแล้วจนได้เว่ากับคนละครึ่งออกคนละครึ่งกับเพิ่น
บ่
แม่นจ้ะ
แบ่งเครื่องกับไผ
อันคนบ้านป่าหวาย
รู้จักเพิ่นอยู่บ่
จ้ะ
อ๋อเพิ่นให้ลอตเตอรี่เฮามาแต่ว่าเพิ่นจดตัวเลขไว้
แม่นจ้ะ คนละครึ่งคนละห้าสิบบาท
ถ้า อ๋อจ่ายคนละห้าสิบบาท ถ้าถึงมารางวัลที่หนึ่งกับแบ่งคนละสามล้าน
แม่นกัน
โอเค
จ้ะ
นะคะ เพิ่นก็บ่อยากซื้อมาซื้อหลายเพื่อมันถือก็ดีบ่ถือก็ย่านกำไรขนมไปเบิด
แม่นจ้ะมันมันนั่น
ก็เลยแบ่งกัน สาเหตุที่แบ่งกันลูกให้บ่เศร้า
เราให้ให้ให้
ก็เลยได้ซื้อ
ให้แบบว่าโอ้ยให้อยากได้อีกครับ
อืมแต่เขาแต่ตั้งแต่ แต่เท่าใดเขาเคยเป็นแบบนี้บ่
บ่จ้ะปกติเราจะบ่ไกลลอตเตอรี่เลย
บ่
ถามเราก็เฉยๆบ่จ้ะให้หยิบก็บ่หยิบ
บ่เคยหายลอตเตอรี่เลย
เอาให้หยิบเราก็สิไม่ไม่ไม่แล้ววะ
อืมเวลาแม่เอาลอตเตอรี่มาเลี้ยงกันนี่มีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกับเก้าแปดนี่ ให้เขาซี่ว่าสิออกตัวใด
แม่นหนูถามคือสิไล่เลขแท้เบิ่งดูมันสิออกตัวใดหนูอะ
จ้า
เราก็สี่เก้าแปด
อืมเอามือจิ้มเลยว่าออกตัวนี้
เออจิบ จิบแล้วก็เอาเด็กหน่อยนี่นี่ตรงบ้านค่ะตรง แล้วก็เอาเลขศูนย์ใส่ตรงหัวมัน
ค่ะ อืมมันก็เก้าแปดคือเก่านะ
หนูก็มองเป็นเก้าแปดแหละก็สี่หนูก็เห็นสี่ลอตเตอรี่แล้วก็เจ้าก็ยังสี่อยู่หันแหละ
อืม ก็เก้าแปดคือกัน
อันนี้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 เห็นปะ
อืม
แต่ก็นางบอกกันอยากไปเที่ยวอยากไปโลตัสอยากไปยังตามภาษาเด็กหน่อยนะ
จ้าเขาคุยกัน
แม่นแต่หนูก็เอิ้นแม่ป้ามาเบิ่งยังเอิ้นแม่ป้ามาเบิ่งเลยว่าเลขยังแม่ป้าเนี่ย
เขาก็ลักษณะการนี่ของเขาก็ตัวเดียวกันก็น้องนาดาเนาะ
แม่นก็สี่หนูเอาลอตเตอรี่ให้ก็เจ้าก็สี่ตัวเดียวกัน
ก็สี่เก้าแปดคือกัน เด็กเด็กน้อยสองคนนะก็สี่เก้าแปดคือกัน
เพราะว่าหนูก็พอเขียนปุ๊บหนูก็เอิ้นแม่ป้ามาเบิ่งว่าเลขหยังแม่ป้าก็เห็นคือกันหนูเห็นเห็นเป็นแปดเก้า
ค่ะอ๋อ
เพิ่นสิวงวงวงให้มันติดกันอ่ะนะวงคือไข่ดิ
ของนั้น นั้น นะคะ
สองคนเห็ดเห็ดนำกัน ครับ
เดี๋ยวนนทิยาจะซูมให้เห็นแล้วก็เป็น เป็นโค้งสุดท้ายของน้องนาดานะคะ ก็มีเลขอยู่ซ้ำนี่เนาะ
แต่ว่าสลับกับห้องนาดานะห้องผู้นั้นจะเป็นแปดห้องผู้นาดาเป็นเก้า
ค่ะ อืมก็เลขตัวเดียวกันกลับกัน
แม่นจ้ะ
ถ้าเขาว่าเลขตัวเดียวกันกลับกันซื่อ
แม่น สลับกันซื่อๆเป็นเห็ดเป็นลูกเป็นลูกกลมๆเป็นก้อนๆเนาะเพิ่นเห็ดนะ
อืม
เห็ดติดๆกัน
นะคะ สรุปนะคะ คลิปโค้งสุดท้ายของน้องระดา เพิ่นย้ำอยู่ที่เลขเก้าแปดนะคะ นะคะ เพิ่นแม่เพิ่นให้ซี่ว่าเลขสิออกตัวใดลอตเตอรี่มาเลี้ยงกันหลายๆใบนะคะ เพิ่นก็ซี่เก้าแปดนะคะ นะคะก็บ่รู้ว่าจะหาซื้อได้มานะคะ เลขนี้รู้สึกว่า เก้าแปดเก้าเจ็ดนี่สิดังซะเหลือเกินนะคะก็มาตรงกันกับเลขพ่อเวอีกนะคะนะคะ สุดท้ายนี่เพิ่นก็ซื้อซ้ำนี่นะคะ ซื้อลอตเตอรี่บ่เกินสี่คู่นะคะ อีกคู่หนึงกัน เอ่อออกเงินคนละเคิงกับเพื่อนบ้านนะคะ คือศูนย์เก้าแปดเนี่ยนะคะ นะคะ เพิ่นก็ย้ำอยู่ที่เก้าแปด เพิ่น ห้องไห้อยากได้ลอตเตอรี่นะคะบ่ซื้อไห้กับบ่ยอมก็คือศูนย์เก้าแปดเนี่ยนะคะ เพิ่นไห้ซี่ก็ซี่เก้าแปดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางของน้องนาดานะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะนนทิยาก็จะขอยุติ โค้งสุดท้ายของเลขน้องนาดาย่ำที่เก้าแปดนะคะ ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ
อืมอืม อ้อมๆก็ให้แม่นอยู่เด้อ้อมๆก็ ออมสิน